ค่ะอาจารย์คะเวลาที่นั่งสมาธินะคะ บางขณะจะมีมโนภาพ เห็นตัวเองนั่งอยู่ในลักษณะอย่างไร เช่น เห็นตัวเองนั่งขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ใส่เสื้อผ้าสีอะไร แต่เดี๋ยวเดียวก็แวบมาที่ปลายจมูก รู้ลมเข้าลมออก กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ ถือว่านั่งสมาธิผิดหรือไม่คะ
ช่วงแรกๆผมก็เคยเป็นแบบนี้แหละนะ ไปเข้าใจว่าการนั่งจะให้เห็นแบบวิปัสสนาหรือว่าจะเป็นสมาธิขั้นสูงอะไรเนี่ยมันต้อง เห็นอะไรแยกออกมาแบบหลับตาแล้วสามารถเห็นได้รู้ได้ว่ากำลังอยู่ในท่านะท่าไหนใส่เสื้อผ้าอะไรพูดง่ายๆว่าเห็นด้วยตาที่สามนั่นแหละ พอไปตั้งมุมมองอย่างนี้ปุ๊บนะจำไว้เลยนะนี่คือสมถะนะ ไม่ใช่วิปัสสนานะ มันเป็นความจงใจที่จะเห็นแล้วมันเป็นความรู้สึกอยากจะ ให้มันเกิดภาวะที่มันเป็นสมาธิวิเศษหรือว่า เกิดภาวะที่มันรู้เห็นอะไรขั้น advance ขึ้นมา สำรวจเข้าไปที่จิตมันจะมีความรู้สึกอยากแบบนั้นอยู่นะอยากได้ สมาธิแบบขั้น advance ขั้นก้าวหน้า การนั่งสมาธิที่ถูกต้องนะครับ ในที่สุดแล้วคุณจะเห็นนิมิต คือถ้าถ้าพูดถึงดูกายนะ หรือแม้แต่ดูจิตก็ตาม ในคัมภีร์ท่านก็เรียกเป็นนิมิตนิมิตหมายถึงว่าเครื่องหมายให้จับสังเกตได้ว่าเรากำลังดูอะไรอยู่ ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากว่าเรากำลังดูกาย กายในท่านั่งมีรูปพรรณสันฐานยังไงเวลาที่สมาธิเกิดขึ้นแล้ว มันจะปรากฏชัดในห้วงมโนทวารจำแจ๋วเลยแต่ไม่ใช่เห็นในลักษณะที่เรามองออกไปข้างนอกนะ แต่มันเห็นในลักษณะที่ว่าเรานั่งอยู่ในตัวแบบนี้แหละตัวที่กำลังนั่ง นั่งนั่งอยู่หลังตรงหรือหลังงอ นั่งอยู่เนี่ยมีสองแขนกำลังยืดหรือกำลังหด นั่งอยู่เนี่ยตอนเนี้ย เท้ากำลังวางอยู่หรือว่าลอยอยู่ ลักษณะที่เรากำลังเห็นตามจริงอย่างนี้แหละ ที่มันเมื่อสั่งสมไปเรื่อยๆแล้วนะอะไรที่มันเรียบง่ายธรรมดาธรรมดาแบบนี้แหละ เมื่อมันสั่งสมขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดเป็นสมาธิขึ้นมาแล้วนะ มันจะเห็นเป็นอะไรอีกแบบหนึ่งเห็นออกมาจากภายในนะ เห็นเห็นตับไตไส้พุงหรือว่าเห็นกายเป็นใสๆกายเป็นมีไอ เอ่อ โครงกระดูกหรือว่ามีกระดูกสันหลังมีซี่โครงอะไรหรือว่ากระโหลกอะไรแล้วแต่ว่าจิตมันจะเห็นอย่างไรแต่ขออย่างเดียวตั้งต้นขึ้นมา รู้เห็นตามจริงไม่ใช่ไปรู้เห็นอะไรที่เป็นนิมิตสองมิตินิมิตภายนอกนะอย่างอย่างของคุณเนี่ยคือ ถ้าผมฟังไม่ผิดนะมันก็คือว่า เอ่อไปไป ไปพยายามดูให้มันเหมือนเห็นด้วยตาที่สามนั่นแหละนะ อาการแบบนั้นเนี่ยคือไม่ใช่เห็นนะไม่ไม่ใช่เห็นแบบวิปัสสนามันเห็นด้วยตาที่สาม มันเห็นด้วยใจมันเห็นด้วยจิตนะซึ่งเห็นไปแล้วเนี่ย พอพอคุณเห็นได้ปุ๊บนะ รู้สึกว่าเราสามารถรู้ได้หมดเลยภาวะรอบตัวอะไรเป็นยังไงอยู่ทั้งๆที่ตระหนักว่ากำลังหลับตาอยู่คุณจะอยากเห็นต่อ อยากเห็นภพภูมิอื่นๆอยากถอดจิตออกไปข้างนอกเนี่ยต้นทางนะขอแค่ว่าต้นทางเนี่ยมันผิดจากสติปัฏฐานนิดเดียวนะคุณจะไปไกลคือผิดไปเป็นคนละองศาเนี่ยแค่ตอนแรกๆเนี่ยเห็นเห็นมันแยกไปองศานิดเดียวนะแต่ปลายทางนี่มันไปนู่นเลย มันไปไปได้ไกลไม่มีที่สิ้นสุดนะเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นนะครับเอาตามที่พระพุทธเจ้าบอก หายใจอยู่รู้ว่าหายใจอยู่ไม่ต้องไปดูทั้งนั้นแหละอย่างของคุณเห็นไปจุดกระทบอะไรต่างๆเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ดูจุดกระทบนะ พระพุทธเจ้าให้ดูแค่ว่าตระหนักแค่ว่าเราหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่โอเคว่าคุณจะต้องใช้ผัสสะทางโพรงจมูกนั่นแหละว่าเป็นเป็นตัวบอกว่ากำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกแต่ไม่ใช่เพ่งเข้าไป ไม่ใช่จี้เข้าไปเฉพาะจุดนะซึ่งจะทำให้จิตมันคับแคบ แค่คุณนั่งอยู่แล้วรู้ว่าเออเนี่ยกำลังนั่งแล้วในท่านั่งนั้นเนี่ยร่างกายมันเรียกลมเข้าหรือว่าระบายลมออก ต้องการเรียกลมเข้าหรือว่าต้องการระบายลมออกนะ เอาแค่นั้นเนี่ยมันมาถูกทางของพระพุทธเจ้าแล้วแล้วยิ่งทำไปเรื่อยๆมันจะยิ่งตรงทางมากขึ้น คือเวลาเห็นมันจะเห็นออกมาจากข้างใน มันจะรู้สึกออกมาจากข้างในไม่ใช่ไปพยายามดูเขาออกไปข้างนอกนะ